สวัสดีค่ะ อาจารย์กระแตจากสถาบันไทยยูออนไลน์นะคะ มีแฟนเพจถามคำถามเข้ามาว่า จบม สาม มาสามารถสมัครเรียน มสธ ในระดับปริญญาตรีได้จริงเหรอ อ่า บางคนนะคะ อายุ อายุ สิบห้า ปี ปัจจุบันอายุ ยี่สิบ ปี จบม สาม มาแล้วครบ ห้า ปี ก็สามารถสมัครเรียนในระดับปริญญาตรีได้ค่ะ ตามระเบียบการของมสธ ปีการศึกษา สองห้าหกสาม สามารถดูรายละเอียดต่างๆได้ในระเบียบการนะคะ ในกรณีอายุ ยี่สิบห้า ปี เรียนกศน.ไต่ระดับ หรืออาจจะเป็นกศน.ปกติก็สามารถสมัครเรียนในระดับปริญญาตรีได้เช่นกัน แต่แต่ละท่านต้องมาดูสาขาที่เปิดรับ บางสาขารับผู้ที่จบม สาม บางสาขารับท่านที่สำเร็จการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายหรือม หก บางสาขารับปวส บางสาขาอาจจะรับปริญญาตรี รายละเอียดต่างๆ ต้องดูในระเบียบการอีกครั้งหนึ่ง หรือสอบถามเข้ามาใน inbox ค่ะ สำหรับท่านที่จบม สาม มาเรียนใช้เวลานะคะ ใช้เวลา สามถึงสี่ ปี จะจบให้ไว มีการลงทะเบียนเรียนเพิ่มเติมได้ สอบถามเพิ่มเติม inbox มานะคะ สรุปว่าจบม สาม มาแล้ว สมัครเรียนในระดับปริญญาตรี ตามหลักเกณฑ์ดังกล่าว สามารถใช้ม สาม สมัครและสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีได้เลยค่ะ ท่านสามารถดูรายละเอียดตามระเบียบการของมสธ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เล่มนี้ สำหรับบางท่านที่จบการศึกษาระดับม.ต้น หรือการศึกษาภาคบังคับ แล้วหยุดเรียนไปนะคะ บางท่านก็อาจจะช่วยทำงานที่บ้าน หรือบางท่านอาจจะประกอบธุรกิจส่วนตัว อย่างเช่นขายของออนไลน์นะคะ หรืออาชีพที่ปัจจุบันนี้มีหลากหลายนะคะ ก็จบม สาม ตอนอายุ สิบห้า ปี ปัจจุบันอายุ ยี่สิบ ปี ก็สามารถสมัครเรียนได้นะคะ และสำหรับบางท่านจบม สาม ตอนอายุ สิบหก ปี ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ก็สามารถสมัครเรียนได้ ในห้องเรียนที่เราเรียนกับเพื่อนเพื่อนๆร่วมห้อง บางคนก็อายุ สิบห้า บางคนอายุ สิบหก บางคนอายุ สิบเจ็ด อายุของแต่ละคนอาจจะไม่เท่ากันก็เป็นได้ใช่ไหมคะ และสำหรับท่านที่จบม สาม มาตอนอายุ สิบเจ็ด ปี ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสอง ปี ก็สามารถสมัครเรียนในระดับปริญญาตรีได้ ระเบียบการของมสธ นะคะ ปี สองห้าหกสาม ก็ได้เขียนรายละเอียดไว้แล้วนะคะ มีข้อกำหนดอะไรบ้างก็สามารถศึกษาได้ตามระเบียบการของมสธ จบม สาม มาครบ ห้า ปี สามารถสมัครเรียนมสธ ได้ ขอย้ำว่าที่มสธ นะคะ